ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่สี่สิบสามนะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สี่สิบสามค่ะ พร้อมนะคะหน้าที่สี่สิบสามเป็นเรื่องพิธีกรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาและมารยาทชาวพุทธนะคะเรื่องแรกที่เราจะเรียนในหน้าที่สี่สิบสามนี้คือพิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนานะ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาจะแบ่งได้เป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งคือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับวินัยสงฆ์อย่างเช่น พิธีอุปสมบทพิธีทอดกฐินพิธีบรรพชาเป็นต้นนะคะส่วนประเภทที่สองคือพิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นพิธีงานมงคลพิธีงานมงคลก็จะมีอะไรบ้างมีงานมงคลสมรส มีงานครบรอบวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่ เหล่านี้เรียกว่าพิธีงานมงคลนะคะต่อมาพิธีงานอวมงคล ก็อย่างเช่นงานทำบุญอัฐิหรือที่เรารู้จักกันว่างานทำบุญ อ่าเก็บกระดูกอย่างเงี้ยค่ะงานศพอย่างเงี้ยค่ะงานศพงานสวดศพสวดอภิธรรมนะต่อมาค่ะประเภทที่สามคือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาอย่างเช่นวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาเข้าพรรษาออกพรรษาเรียกว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนานะทีนี้เรามาดูประโยชน์ ประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประโยชน์ที่ได้รับก็คือหนึ่งค่ะช่วยขัดเกลา กิเลสออกจากจิตใจให้เบาบางลงนะคะสองเกิดความสมัครสมานสามัคคีสามค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนสี่เป็นการช่วยทำนุบำรุงเกื้อหนุนให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะห้าค่ะก่อให้เกิดความสงบสุขในการดำเนินชีวิตนะอ่ะต่อไปหน้าที่สี่สิบสี่ โอเคหน้าที่สี่สิบสี่ค่ะ เป็นขั้นตอนการปฏิบัติในการทำบุญงานมงคล ให้เด็กๆไปศึกษาขั้นตอนการปฏิบัติการทำบุญงานมงคลมานะคะ ไปศึกษามาแล้วให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัด ตอนแรกว่าจะให้เขียนลงในสมุดแต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเปิดเรียนมาเดี๋ยวครูให้เขียนลงในสมุด ตอนนี้วิชาสังคมยังไม่ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลย เดี๋ยวเปิดเรียนมาเราจะทำให้ทำลงในสมุดบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะทำแต่ในแบบฝึกหัดเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เราต้องมีจดลงในสมุดบ้าง เพราะว่าครูวิวจะมีคะแนนสมุดด้วยนะ ครูวิวจะมีคะแนนสมุดด้วย เพราะฉะนั้นเปิดเรียนมานะ เด็กๆเตรียมสมุดเล่มเล็ก เตรียมสมุดเล่มเล็กมาหนึ่งเล่มสำหรับรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ครูวิวจองไว้หนึ่งเล่มนะ เล่มเล็ก วิชาสังคมจองหนึ่งเล่มนะ อย่าบอกว่าหมดแล้วค่ะ ใช้หมดแล้วค่ะเด้อ ครูจองหนึ่งเล่มนะ เล่มเล็กนะ อ่ะ ต่อไปมาดูมารยาทของชาวพุทธ มารยาทของชาวพุทธก็จะมีการกราบ การกราบพระ การกราบพระรัตนตรัยกราบแบบไหน กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ กราบสามครั้งแบมือ หน้าผากจรดพื้น เรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์หรือ กราบพระรัตนตรัยของเรานี่แหละนะคะ กราบสามครั้งแบมือนะ หน้าผากจรดพื้นนะคะ อ่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งมารยาทของชาวพุทธอีกอย่างหนึ่งคือการไหว้ การไหว้เมื่อเราเป็นอ่ะเป็นคนไทย เป็นชาวพุทธ เป็นคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่ในสังคมไทยของเรานะคะ มารยาทที่เป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยของเราก็คือการไหว้นะคะ การไหว้แสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพต่อผู้ใหญ่นะคะ เป็นการทำความเคารพผู้ใหญ่ เคารพพ่อแม่ เคารพครูบาอาจารย์นะคะ การไหว้คือเราต้องยืนตัวตรง เท้าชิด แล้วก็ไหว้พนมมือขึ้นมา แล้วก็ไหว้สวยๆ ก้มศีรษะลงนะคะ นี่คือการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ต่อไปหน้าที่สี่สิบหก หน้าที่สี่สิบหก คือพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆ นอกจากที่เราจะต้องเรียนรู้พิธีกรรมของศาสนาพุทธแล้ว เราจะต้องเรียนรู้พิธีกรรมของศาสนาอื่นด้วย อย่างเช่นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ พิธีกรรมของศาสนาคริสต์ก็จะมีหนึ่งพิธีศีลล้างบาปหรือพิธีศีลจุ่มนะคะ เป็นพิธีตามความเชื่อเรื่องบาปที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะ สอง พิธีศีลกำลังคือการยืนยันความเชื่อในการนับถือคริสตศาสนาโดยสมบูรณ์นะคะ สาม พิธีศีลมหาสนิท คือการทำพิธีเมื่อเป็นคริสตศาสนิกชนได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนและศรัทธาต่อพระเยซูนะคะ สี่ พิธีศีลแก้บาปคือการสารภาพบาปกับบาทหลวงเพื่อแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่กระทำผิดนะ ต่อไปเป็นหน้าที่สี่สิบเจ็ด หน้าที่สี่สิบเจ็ดเป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะศาสนาอิสลามก็จะมีพิธีกรรมที่สำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง พิธีปฏิญาณตน เป็นพิธีการรับศาสนาอิสลามโดยผู้ประกอบพิธีจะต้องกล่าวคำปฏิญาณนะคะว่าจะไม่มีพระเจ้าองค์อื่นใดนอกจากพระอัลเลาะห์อันนี้คือของศาสนาอิสลามนะ สอง พิธีละหมาด ชาวมุสลิมจะต้องประกอบพิธีกรรม จะต้องทำละหมาดหนึ่งวันจะต้องทำห้าครั้งต่อหนึ่งวันนะคะสาม พิธีสกาดเป็นการบริจาคทรัพย์ เป็นการบริจาคทรัพย์สิน บริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้ที่ยากไร้นะคะ สี่ พิธีถือศีลอด คือเมื่อถึงเดือนรอมฎอนของชาวมุสลิม เขาจะเรียกว่าเดือนรอมฎอน เป็นเดือนแห่งการอดอาหาร ชาวมุสลิมทุกคนจะต้องถือศีลอดด้วยการอดข้าวอดน้ำนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะ อ่า เรียกว่าพิธีการถือศีลอดนะคะ แต่จะสามารถกินอาหารได้ จะสามารถกินอาหารได้ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะ จะสามารถรับประทานอาหารได้หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดิน คือหลังจาก หกโมงเย็นเป็นต้นไปอ่ะพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว จะรับประทานอาหารได้แค่ช่วงเวลานั้นเวลาเดียว ในช่วงเวลากลางวัน ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยจะไม่สามารถรับประทานอาหารได้ เพราะว่าเขากำลังถือศีลอดอยู่นะคะ ต่อมา ห้า ค่ะ พิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์คือการไปทำพิธีที่เมืองนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมจะถ้ามีความพร้อมในเรื่องของการเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ครั้งหนึ่งเขาจะเดินทางไปรวมตัวกันที่นั่น แล้วไปประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ของชาวมุสลิมนะคะ ต่อมาค่ะ พิธีกรรมของศาสนาฮินดู พิธีกรรมของศาสนาฮินดูก็จะมีหนึ่งพิธีศาสตร์เป็นพิธีบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ สองพิธีสังสการหมายถึงพิธีสำหรับคนในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์นะคะ ซึ่งเขาจะประกอบพิธีต่างๆที่ทำให้บริสุทธิ์อย่างเช่น พิธีคลอดบุตร พิธีตั้งครรภ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ เรียกว่าพิธีสังสการนะ อืม ต่อไปดูที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ หน้าที่ สี่สิบแปด เป็นการพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เด็กๆลองฝึกปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีจะช่วยให้เราฝึกจิตใจ ฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์และก็มีสมาธินะ หนึ่งค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ตอนเช้าทุกๆวันที่เรามาโรงเรียนเราจะมีการทำกิจกรรมหน้าเสาธง ร้องเพลงชาติเสร็จแล้วสวดมนต์และแผ่เมตตาถูกต้องไหมคะ เป็นการฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียนนั่นเองนะ และก็ก่อนนอน ก่อนนอนเด็กๆได้ไหว้พระก่อนนอนบ้างไหม เป็นการทำความเคารพพระรัตนตรัยด้วยนะคะ เด็กๆต้อง